ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวัน ส่งผลให้ผู้คนที่เคยซื้อทองเก็บออมไว้ต่างนำออกมาขายกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งบรรยากาศการซื้อขายทองคำในร้านค้ากลางเมืองพะเยาเป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีประชาชนแห่รอคิวเข้ามาใช้บริการกันอย่างแน่นขนัด หลังจากที่ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประวัติการณ์ถึงบาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ส่วนมากแล้วผู้คนต่างนำทองคำที่เคยซื้อเก็บไว้นำออกมาขาย เนื่องจากหวังผลกำไรจากการที่ทองคำถีบตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ส่วนมากก็จะมาขายนะ ถ้าซื้อจะเป็นทองแท่ง เพราะเขาทำซื้อขายทองแท่งเลย จะเป็นทองแท่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขาย สามเปอร์เซ็นต์ซื้อ ถ้าทองขึ้นลูกค้าจะมาขายนะซื้อส่วนน้อย